วันนี้นะคะนัดพามาพบกับโชว์รูม Bangpu นะคะ เอ็น MG Bangpu นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดู แซด เอส ตัวนี้กันนะคะว่าเป็นรถที่มีความพิเศษและโปรโมชั่นเด็ดของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย และสำหรับ แซด เอส คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถใช้งานนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ แซด เอส X Plus และ D Plus นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้ารับรถไปผ่อนได้เลยค่ะ เพราะการดาวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชว์รูมเรานะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วขับได้เลยค่ะนะคะสำหรับคนที่มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์หรือบัตรเครดิตนะคะ หรือลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนอะไรมาเลยนะคะ เราก็ยินดีที่จะดูแลนะคะ และก็แนะนำไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะคะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้ในเดือนนี้หรือเดือนหน้านะคะ สามารถทัก inbox เรามาได้เลยนะคะ มีแอดมินดูแล รับรองว่าแอดมินของเราใจดีแน่นอนค่ะ อย่าลืมทัก inbox มาหานะคะ